วันนี้ข้าบาสลอง ต้องการซ้อมเพลงดาบกับพวกเจ้า ข้าจะเป็นตัวยืน หากแม้นใครแพ้ โดนตบ
เฮ้ย ไปเครียดที่ไหนมาวะเนี่ย อุ๊ยยังไม่ได้รางวัลแน่เลย จะให้ตบอย่างเดียวเลย
ลักษณะจะอารมณ์ไม่ค่อยจะดี ออกมาไม่ได้รางวัล ใครอย่าแพ้ชนะแพ้โดนตบแล้วเฮ้ย ซ้อมทุกวันจะซ้อมไปรักษากับพระองค์ท่าน อ๋อ
ไป
กูขอลาได้ไหมลาพักร้อนได้ไหมเนี่ย รับรางวัลขอบคุณคุณพี่ หวังว่าอารมณ์คงจะเย็นลงนะ
ต้องให้ทะลุเป้าเท่านั้นน่ะ ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ขอบคุณนะที่มีรางวัลให้กับเพจนพรัตน์ไม้หอม โอ้ยมีอย่างนี้เหรอ ขอบคุณครับขอบคุณชาวบางกรวย
โอ้โหไอ้นั่นเข้าใจรักขานะ มึงอยู่เป็นนะตำรวจคนนั้นน่ะ
เฮ้ยเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนรับรับรับรางวัล
รอได้รอได้ แหมคนอื่นไม่อารักขาซะด้วย
จะรีบเล่นไปไหนก็ไม่รู้กูเปลี่ยนไม่ทันเลย
เล่นให้ทันใจผู้ชม
ขอบคุณนะรางวัลที่มีให้กับนพรัตน์ไม้หอม
นั่งรอไปก่อน กราบขอบคุณนะครับขอบคุณอย่างสูงสูงเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
จากทุกๆสถานที่เลยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับผม
ต้องไงครับ
ได้รางวัลแล้วคงจะอารมณ์ดีขึ้น เฮ้ยโอ้โห ก็ยังโดนตบเหมือนเดิม ไป
ตบหนักด้วยว่ะ
ขออยู่ท้ายๆดีกว่าเผื่อพระองค์จะ หมดแรง
ไม่ไหวก็ตบหนักด้วย เพราะอะไรอ่ะ
โอ้โห แรงไม่หมดเลยเนี่ย
ไปต้องเราแล้วแหละนี่จงรักภักดี และนี่คือศิลปินลิเกที่วงต่ำที่สุดในประเทศไทยครับ
โอ้โห โอ้โห
วงจะติดพื้นนะฮะ เอาหาหาหาใหญ่เลยก็มัวแต่ลำเนี่ย ไม่หาเจ้าก่อนเนี่ยเออ โอ้โห เอาปากปากเบี้ยวแล้ว
หมดหรือยัง
ฟันหักแล้ว
ฟันมึงหักอยู่แล้ว
อันนี้ขี้โกง
เห็นได้รางวัลดีนึกว่าจะอารมณ์ดี
ระวังมา
ใครแพ้โดนตบ อ่า อาบาท
เฮ้ย
ไป
ตำรวจ เอาแล้ววอส่งเด็ดวอไม่ได้เปิด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เลอะเทอะ
เกี่ยว
ใครตบกู
กูเนี่ยตบ
เฮ้ย มึงตอบขนาดนี้เหรอ
มานี่ดิ
อะไร
มานี่ดิ
ไม่ไป
กูบอกให้มึงมาไง
ไม่ไป
มึงตบกูทำไม
อ้าวเขาพูดว่าไงอ่ะ ใครแพ้
ใครแพ้โดนตบอ่ะ
อ่ะทุกคนแพ้โดนตบผมท่านแพ้ก็โดนตบ พระองค์สู้นี่พระเอกใหม่ไม่ได้ ใช่สิฝีมือมันดีกว่าหน้ามันอ่อนกว่า
ไม่ใช่แก แหมพูดปุ๊บแหมก้มรับเชีย
เดี๋ยวมึงเคลียร์กู
แล้วมาให้ใกล้ๆทำไมเนี่ย
เคิมกับรางวัลน่าดูเลยนะ
ขอบคุณคุณแม่มากนะฮะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เห็นไหมมีปัญหากับนพรัตน์เห็นไหมคนรักนพรัตน์เยอะแยะเนี่ย
ฮะ
เออ
คนรักนะเป็นหมื่น
แล้วคนไม่รักอ่ะ
เป็นแสน
พูดอะไรวะเนี่ย
วันนี้นพรัตน์อาจจะเสียงแหบแห้งไปบ้างต้องขอกราบประทานอภัย
ครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาปีที่แล้ว
เล่นลิ
เราไม่เคยมีงานที่ไหนเลยครับผม
อ้าว
เก็บ
พูดพูด
เก็บเก็บเสียงไว้งานนี้โดยเฉพาะ
พูดยังก็มีงาน
ขอเชิญพรหมินทร์ไม้หอม หลานชายนพรัตน์ รับกันทั้งตระกูลไปเลย
เฮ้ย เอา
ไอ้คนอื่นปล่อยให้แม่งยากจนอยู่อย่างนี้แหละ
พระองค์มันคนเดียวเลยนะ มันคนเดียวเลยนะมึงอัดอะไรเนี่ย
ให้ ให้ยาก็ต้องให้หลาน
เอ้า
มึงมีปัญหาอะไรปะเนี่ยฮะ
หน้าตาดีนะ ชื่อลิเกพรหมินทร์ ชื่อชื่อเล่นชื่อไอ้จืด
ฮะ ก็เข้า character อะ
โคตรบ้านนอกเลย คนหาเลยชื่อไอ้จืด
เด็กเรียบร้อยเด็กเรียบร้อย
ชื่อจริงยิ่งหนักกว่าอีก
ทำไมอ่ะ
ชื่อสำเริง
มึงรู้จักเปล่าเนี่ย
แม่แม่ชื่อสำราญ
ก็ให้ของจองกัน
ลูกชื่อสำเริง
อะไรฮะ เสียงเพชรนะเสียงเพชร
เสียงเพชรเสียงเพชรเสียงเพชร
ครับผมครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าไม่ให้ แม่จะมือเฮ้ยแม่มือสั่นตั้งแต่จะเสียดายตังค์เขาเปล่าวะ
มึงว่าชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
ว่าชื่อสำราญสำเริงอะไรเนี่ย
เอ้าชื่อนี้มีความหมายไม่เคยฟังเพลงปีใหม่เหรอสวัสดีปีใหม่มาพวกไทยหรือไทยร่วมกันสำราญสำเริงบันเทิงมาเนี่ย
เป็นยังไง
นี่คนเราชื่อต้องมีความหมาย ชื่อมันต้องมีความหมายอยู่ในเพลง
มันมันมีที่มา
เออ
เออ
สำราญสำเริง
สำราญ
พอแล้ว หยุดพูดเดี๋ยวก่อน
อะไรพระองค์
มึงตบหน้ากูทำไม
คนเดียวเลย
นี่กูเป็นเจ้าไหมเนี่ย
ไม่กลัวหรอกเจ้าลิเก
เฮ้ย
โอ้เงินได้มาก็ไม่ได้ใช้หรอก ไปเคลียร์ค่าหวยให้แม่ก่อนเถอะ
โอ้โห
เถอะ
แม่งขายหมดเลย
มึงนี่มันเถียงคำไม่ตกฟาก
ตกฟ้ากับขาหักกันแม่
มึงซ่าเหรอ
สร้างไม่สร้างก็เยี่ยไปฟอง
มึงนี่ชักจะเอาใหญ่แล้ว
เอาใหญ่ก็เอาช้างเนี่ย
มึงจะเอากูใช่ไหม
ให้กูเอาไหมล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวโรคจิตปะเนี่ยเอาผู้ชายเนี่ย
สู้กันยังไง
เล่นกับพี่วิรัตตรงนี้ได้ไง
ชื่ออะไรนะ
วิรัต
วิรัตวิรัตไม้หอมวิรัตหมูบ้านนอกแล้วกูชื่อ นี่จริง หม่อมฉันอยากให้พระองค์มีความสุขพี่กับปีใหม่นี้จะไปเคร่งเครียดทำไมซ้อมทำไมทุกวันเลยเนี่ย
ใครอยากจะให้ฐานทุกคน มีความแข็งแกร่งมีความเก่ง หากแม้เกิดศึกสงครามแผ่นดินของเรา จะได้ไม่พ่ายแพ้ไง
อ๋อ
พวกเราหมดฉันก็พร้อมยอมตาย
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ
ใครอะใคร
บัดนี้กองทัพของลานาชัยยกทัพถึงหน้าด่านแล้วพระเจ้าค่ะ
ฟังนำพระองค์ ผู้ทรงพบ ฟังจบ แค้นคลัง
พอดีเลยกู
ดังเพลงใหม่
ตรงร่องพอดี
มันหนาวเหน็บ เจ็บแค้น แน่นในใจ เจ้า จงไป ทำศึก จงฟัง เรา ว่าวะเว้ย เฮ้ยพลรบ เตรียมให้ครบ พลศึก ฟัง กล่าว อังสุมา อยู่กับ พระกองดาว ส่วนพวกเจ้า ทั้งสาม เล่งนำ พล
เจ้าค่ะ โชคดีนะ
กลับแล้ว
ไป
ทุกคนเตรียมอาวุธให้